ครับผมสวัสดีครับก็วันนี้นะครับ เราก็จะมา ดูวิธีนะครับในการใช้งานนะครับระหว่าง AutoCAD กับ AutoCAD Architecture กันเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ AutoCAD กันก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอทำเป็นโมเดลบ้านนะครับหรือว่าการขึ้นรูปในส่วนของผนังนะครับง่ายๆนะฮะเดี๋ยวเราไปสร้าง layer กันก่อนนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมก็จะ เลือกใช้นะครับในส่วนของ สาม ดี Modeling นะครับซึ่งเป็น Workspace ในการออกแบบในการทำงานตรงส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปในส่วนของการสร้าง layer กันก่อนนะครับ ผมก็จะสร้าง layer นะครับขึ้นมาอันนี้อาจจะเป็น layer grid ก็ได้นะครับ ดูง่ายๆตรงนี้นะครับ ใช้เป็นสีเทาแล้วกันนะครับแล้วก็กดโอเคนะครับแล้วก็ในส่วนของ line type ตรงนี้นะครับ ผมต้องการใช้เป็นเส้น center นะครับ ไปหาเส้น center ก่อน อันนี้ก็ center สองก็ได้นะครับผมโอเคจากนั้นเราก็กด center สองแล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับตรง line type ตรงนี้ก็จะกะก็จะเปลี่ยนนะครับเป็น center สองนะฮะแล้วก็เพิ่ม layer layer หนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผนังแล้วกันนะครับ ผนังตรงนี้นะครับในส่วนของสีนะครับผมก็จะให้เป็นสีฟ้านะครับ กดโอเค เส้นตรงนี้เป็นเส้น continue นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของช่องอ ประตูด้วยนะครับ layer ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ opening นะครับ เหมือนกันแล้วก็ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ กดโอเค นะครับเราก็ได้มาสาม layer แล้วครับก็เลือก layer grid เป็น layer ในการใช้งานก่อนนะครับ จากนั้นก็ กดปิดไปเลยผมต้องการเปลี่ยน unit นะครับให้เป็นเมตรก่อนครับกด ยู เอ็น นะครับผมนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะมาในส่วนของ meter ตรงนี้นะครับแล้วก็ทศนิยมนะครับเอาเป็นสองตำแหน่งกดโอเคได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะไปเลือกใช้คำสั่ง construction line นะครับกดเลือกใช้เลย โอเคนะครับจากนั้นก็ วาดลงไปนะครับตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็กด เอฟ แปด นะครับผม นี่นะครับหรือถ้า กดแล้วไม่ขึ้นนะครับให้กดตัวนี้นะครับ Auto Mode อ่า ครับปึ๊บปึ๊บนี่นะ เราก็จะได้เส้น ตรงนี้มานะครับผม จากนั้นเราก็มาใช้คำสั่งในส่วนของ offset นะครับ เราลองลองทำขนาดตรงนี้นะครับเอาสัก ขนาดสักสามเมตรแล้วกันนะครับ สามเมตรนะฮะ สามเมตรตรงนี้นะครับ นี่ก็สามเมตรแล้วกันปั๊บ สามเมตรนะครับ ในส่วนของ ขนาดของเส้นตรงนี้นะครับดูจากลักษณะเนี่ยนะครับมันมี ใหญ่เกินไปนะครับเราก็ไปปรับเปลี่ยนขนาดนะครับกด ตรง Command นะครับหรือว่าในส่วนของตัว AutoCAD เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยนะครับเราไม่ต้องพิมพ์ตรง Command ก็ได้นะครับเราก็มากดตรงนี้เลยนะครับกดตัวหนังสือไป แอล ที เอส นะครับ นี่นะครับกด Enter อันนี้ผมก็จะใส่สัก ศูนย์จุดสองห้า นะครับ นี่นะครับเราก็จะได้เส้นนี้มาแล้วนะครับ สเกลก็จะมีความถี่มากขึ้นนะครับแล้วก็ ตรงส่วนนี้นะครับมันดูยาวเทอะทะเกินไปนะครับเกะกะเราเปล่าๆเราก็มาใช้คำสั่งในส่วนของ rectangle นะครับผมก็วาดลงไปเลย โอเคนะครับจากนั้นเนี่ยผมก็จะไปเลือกใช้คำสั่ง trim นะครับ โอเคนะครับกดลบไปเลยนะครับลากเส้นปั๊บ ปั๊บนี่นะครับ จากนั้นเราก็ไปลบเส้นตรงนี้ออกนะครับนี่ rectangle เราก็จะเหลือแค่เฉพาะกิจที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเนี่ยเราลองลองใส่ในส่วนของผนังดูนะครับผมก็จะไปเลือกใช้ในส่วนของ layer ผนังนะครับตรงนี้ นะ แล้วก็จากนั้นนะครับผมก็จะไปเลือกใช้คำสั่งในส่วนของ draw นะครับสำหรับใครที่ไม่มีแท็บที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับก็ไปเลือกตรง ตรงส่วนนี้นะครับผม Customize Quick Access Toolbar นะครับแล้วก็ไปเลือก Hide Menu Bar นะครับหรือว่าสำหรับใครที่ไม่โชว์ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะขึ้นเป็น Show Menu Bar นะครับ โอเคเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยนะครับอันนี้ก็ Hide นะครับถ้า Hide เนี่ยก็จะหายไปตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Show Menu Bar ขึ้นมานะครับ ก็ไปเลือกในส่วนของ Draw นะครับแล้วก็จะมีคำสั่งในส่วนของ Multi Line นะครับตรงนี้อยู่นะครับจริงๆก็สำหรับใครที่แบบมีการกำหนดสไตล์เดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปถัดๆไปนะครับแต่วันนี้นะครับเรามาดูในส่วนของอ่าสเกลก่อนนะครับอ่าตามที่ตัวโปรแกรมเขากำหนดมานะครับก็จะเป็นอ่ายี่สิบนะครับแต่เราเนี่ยจะใช้นะครับขนาดผนังเนี่ยสักประมาณสิบละกันนะครับก็เป็นจุดหนึ่งนะครับหน่วยเป็นหน่วยเมตรนะครับก็ใส่เป็นจุดหนึ่งผมก็กด enter นะครับแล้วก็ justification นะครับตรงนี้ผมก็เลือกเป็น zero นะครับก็คือ อ่า center นั่นเองนะครับคือจุดศูนย์กลางนะครับผมเลือกวาดตั้งแต่ตรงนี้ ครับลากให้ครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับ สักประมาณตรงตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้ให้เป็นแบบ ช่องว่างนิดนึงนะครับ ก็วาดนะครับให้ครอบคลุมนะครับในพื้นที่ที่เราต้องการ ครับอ่าเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีผนังตรงส่วนนี้อีกนะครับเราก็ ตรงนี้ก็อาจจะทำเป็นห้องก็ได้นะครับผม วาดลงไปเลยนะ โอเคนะครับก็ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูปรับเปลี่ยนมุมมองนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ยังเป็นในส่วนของรูปแบบเส้น สอง ดี อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปจะใช้เป็น Extrude หรือว่า Face Pull ตรงนี้ก็ได้นะครับผมจะใช้เป็น Face Pull นะครับ จากนั้นเนี่ยก็เราก็ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นก่อนที่จะเราจะไปขึ้นรูปในส่วนของ รูปสามมิติเนี่ยนะครับเราก็เดี๋ยวไปปิดในส่วนของเส้นกิจก่อนนะครับ ก็จะปิดการแสดงผลนะครับ นี่เราก็จะเหลือแค่นะครับรูปแบบของผนังที่เหลืออยู่นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับผมก็ไปเลือกใช้คำสั่ง Face Pull นะครับ นั้นก็ไปเลือกเส้นนะครับนี่ ชี้ตรงเส้นตรงนี้เลยถ้าสมมติว่าของใครไม่ขึ้นนะครับก็ซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับแล้วก็กดได้เลย นะครับอ่านี่เราก็ขนาดความสูงของผนังเนี่ยนะครับผมก็อาจจะเลือกเป็นสักประมาณสามเมตรละกันนะครับกด enter นะฮะนี่ อันนี้ก็จะเป็นนะครับผนังนะครับที่กั้นระหว่างช่องนี้นะครับแล้วก็ซูมไปใกล้ๆนิดนึงนะครับแล้วก็ลากขึ้นมานิดนึงแล้วก็พิมพ์สามเมตรนะครับ แล้วก็จะได้นะครับรูปแบบของผนังขึ้นมาแล้วนะครับเราลองลองปรับไป เป็นในส่วนของ realistic นะครับนี่เราก็จะได้ผนังกั้นมาแบบนี้แล้วนะครับ โอเคเลยนะฮะอ่ะเราปรับ ไปเป็นในส่วนของมุมมอง Top View นะครับแล้วก็เปลี่ยนไปเป็น สอง ดี Wireframe นะครับ อ่าผมต้องการทำเป็นช่องประตูตรงนี้นะครับผมก็ทำเป็นเสาเอ็นขึ้นมาสักหนึ่งต้นก็ได้นะเดี๋ยวผมปรับไปเป็นในส่วนของอ่า layer opening ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นประตูก็ได้นะครับผม เอาสัก นี้นะอาจจะเป็นเสาตรงส่วนนี้นะครับ กด D นะครับผมแล้วก็ ใส่ขนาดสักจุดหนึ่งนะครับ enter จุดหนึ่ง enter นะครับผม นี่เราก็จะได้แบบเสาเอ็นตรงนี้มาแล้วนะครับผม ก็ขยับเสาเอ็นมาอีกนิดนึงนะครับ ซี พี นะครับผม C ก็ copy จากส่วนนี้มานะครับปั๊บ เราก็มาวางนะครับ อ่านะครับ ตรงนี้ก็ขยับมา ซี พี จากนั้นเนี่ยนะครับผมต้องการทำแบบเป็นช่องเปิดตรงนี้นะครับผมก็จะไปเลือกใช้คำสั่ง rectangle เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ลากจากตรงนี้มานะครับ ครับ อ่านะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ลบอ่าสองอันนี้ออกไปเลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวยังได้ใช้งานอยู่นะครับเดี๋ยวก็กด move ก็ได้นะครับผม แล้วก็ไป เอา Ortho Mode ออกนะครับแล้วก็ลากไป วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ จากนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องการให้ประตูเนี่ยนะครับออก มีตรงช่องนี้นะครับเราก็ move นะตรงส่วนนี้ออกมานะครับ โอเคนะครับได้มาแล้วนะครับ ขนาดเนี่ยอาจจะไม่ เป็นไปตามมาตรฐานในการออกแบบนะครับแต่ขอให้เรียนรู้ในการใช้เครื่องมือกันไปก่อนนะครับ โอเคจากนั้นเนี่ยนะครับก็ copy โอเคนะครับสักประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมก็ต้องการให้มีช่องเปิดตรงส่วนนี้นะครับผมก็เลือกใช้คำสั่ง rectangle เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้อาจจะ ผมกด D นะครับผม ก็ตรงนี้อาจจะเป็น จุด หนึ่งนะครับ Enter แล้วก็ขนาดนะครับความยาวขึ้นไปนะครับก็จะประมาณสัก แปดสิบละกันนะครับก็จุดแปด เราก็ได้ตรงนี้มาแล้วนะครับ ก็ตรงส่วนนี้อาจจะเป็นประตูด้านหลังนะครับผม copy ตรงส่วนนี้ไป ขอลบตัวนี้ออกก่อน แล้วก็ move ไปนะครับ ก็ตรงนี้นะครับผมก็ให้นะครับช่อง ให้มีช่องอให้มีช่อง opening นะครับ ออกจากตรงส่วนนี้เลยก็ นี้กด D นะครับผมแล้วก็ ขนาดนะครับใส่ไปสักประมาณ จุดแปดนะครับผม enter แล้วก็จุดหนึ่ง enter นี่ก็จะได้ตรง ตรงนี้มาแล้วนะครับ อ่าก็จะสังเกตเห็นว่านะครับเส้นวัตถุที่เราวาดไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็ยังเป็นวัตถุ สอง ดี อยู่นะครับผม นะครับผมเลือกใช้ สาม วัตถุนี้นะครับ เลือกวัตถุก่อนนะครับ แล้วก็ เลือกใช้ extrude ดูนะครับผมอ่าก็จะขึ้นมาแล้วนะครับนี่ จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ ใช้ความสูงสักประมาณ สอง เมตรแล้วกันนะครับผมแล้วก็กด enter นะ เราลองลองปรับไปเป็น realistic ดูนะครับ เนี่ยนะครับมันตัวของอ่า solid เนี่ยครับก็มีเกิดการแลบกันอยู่นะครับผมโอเค อย่างบางถ้าเราไม่ได้ปรับเปลี่ยนมุมมองเนี่ยนะครับ เราก็จะไม่เห็นนะครับในส่วนของตัววัตถุที่มันซ้อนทับกันอยู่นะครับ ผมเปลี่ยนไปเป็น สอง ดี wireframe นะครับ จากนั้นเนี่ยต้องการให้เป็นช่อง opening นะครับ ผมก็จะไปเลือกใช้นะครับในส่วนของคำสั่ง จะมีคำสั่งในส่วนของ solid subtract ตรงนี้อยู่นะครับผม กด solid subtract นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของผนังหลักนะครับ ที่ต้องการเก็บไว้ จากนั้นก็พอเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยครับคลิกขวานะฮะ ก็ไปเลือกนะครับผนังนะครับที่เราต้องการให้มันมีการ ตัดกันออกไปนะครับ นี่เนี่ยก็จะเกิดเป็นช่องนี้นะฮะก็จะสังเกตเห็นว่าตอนที่เราใช้คำสั่ง face pull อะครับ อ่าเราก็ยังมีเส้นนะครับที่เป็นเส้นวัตถุ สอง ดี นะครับ ที่ยังเหลืออยู่นะครับเราก็กด delete ได้เลยนะตรงส่วนนี้ นี่นะครับเราลองปรับเปลี่ยนนะครับเป็น อ่า realistic นะครับนี่เราก็จะได้ opening นะครับในรูปแบบของอ่าวัตถุ สาม ดี มาแล้วนะครับ อาจจะเป็นขนาดของห้องก็ได้นะครับ สักห้องหนึ่งนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราลองลอง อ่าไปเปลี่ยนมาใช้นะครับตัว AutoCAD Architecture กันนะครับ ว่าประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ จะรวดเร็วกว่า AutoCAD อย่างไรนะครับผม โอเคครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ AutoCAD Architecture นะครับ ก็จะสังเกตเห็นตรงชื่อตรงนี้นะครับ ชื่อก็จะเป็น AutoCAD Architecture นะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้า interface ในการทำงานเนี่ยนะครับ ก็จะมี ในส่วนของ Tool Design นะครับ เพิ่มเติมเข้ามา การใช้วัตถุที่เป็นวัตถุ เอ อี ซี หรือว่าวัตถุที่เป็นมาตรฐานในการออกแบบทาง Architecture นะครับ ก็ยังมีในส่วนของคำสั่งพื้นฐาน AutoCAD สอง ดี สาม ดี นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในในการสร้างเส้น grid กันนะครับ ผมก็จะกดที่คำสั่ง Enhance Custom Grid ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการสร้างเส้น grid นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปสร้าง layer เลยนะครับ เราก็จะมีในส่วนของระยะตรงนี้มาให้นะครับ ผมก็สามารถกดเพิ่มได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับกด left นะครับ ในการกำหนดเส้น grid นะครับ ก็จะมีในส่วนของ top bottom left right นะครับ ผมกด left นะมาที่ ระยะสัมพันธ์ ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของพิกัดกิจเนี่ยนะครับ เราสามารถกำหนดได้ทั้งสี่ทิศทางเลยนะครับผมนี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับ พอเราวางไปเสร็จแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องเข้ามาสร้าง layer เลยนะครับ ในส่วนของ AutoCAD Architecture นะครับ ก็จะมีการกำหนด layer มาให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะครับ นี่นะครับ สามารถกดปิดเปิดได้ครับผม ในส่วนของสเกลของเส้นนะครับ มันจะมีขนาดที่ใหญ่เกินไปนะเราก็มาใช้คำสั่ง แอล ที เอส นะครับ letter นะครับ จุดสองห้าดูนะ นี่สเกลของ เส้นนะครับ ก็จะมีขนาดเล็กลงนะครับ เดี๋ยวเราลองลองเพิ่มในส่วนของผนังดูนะครับกดตรง wall ตรงนี้นะฮะ จะสังเกตเห็นว่าตัวนี้เราสามารถ วาดในส่วนของ wall ลงไปในหน้า Workspace หรือว่าพื้นที่การทำงานของเราได้แล้วนะครับ เราต้องการปรับขนาดในส่วนค่าต่างๆนะครับ ให้กดตรง property นะครับ หรือว่ากด เอ็ม โอ ก็ได้นะครับ แล้วก็ property เนี่ยก็จะขึ้นมานะครับ เรากด browse ตรงนี้นะครับ เรามาเลือกในส่วนของรูปแบบของผนังนะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมก็จะขอเลือกใช้เป็นในส่วนของ Standard นะครับ ก็เรามาดูขนาดกันนะครับในส่วนของระยะนะครับ ความหนาของผนังนะครับ ก็จะ เป็นหนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะครับ หรือว่าสิบเซนติเมตรแล้วก็ความสูงเนี่ยนะครับ สามพัน หรือว่าสามเมตรนะครับ เราก็วาดลงไปได้เลยนะครับ เรากด Space Bar ครั้งหนึ่งนะครับเรียกใช้คำสั่งเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของตัววัตถุนะครับ ก็จะมีการเชื่อมโยงกันแบบอัตโนมัตินะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองลองปิดเส้นกิจดูนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปใช้คำสั่ง draw นะครับ ก็จะมีจากนั้นนะครับ จากนั้นไปที่ property นะครับ แล้วก็เราเลือกที่ browse นะครับ มาดูสไตล์ของอประตูกันนะครับ ก็จะมีรูปแบบนะครับ การใช้งานมาให้เราเลือกนะครับ ขอเลือกเป็นอันนี้ กันนะครับผม แล้วก็มาเลือกนะครับ ผนังที่เราต้องการจะวางประตูลงไปนะครับ นี่ก็สังเกตได้ว่าเราสามารถวางจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ง่ายนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าความหนาของประตูกับผนังมันไม่สัมพันธ์กันนะครับ ผมเราก็สามารถกดตรงประตูนะครับ แล้วก็เข้าไปเลือกที่ edit style ตรงนี้ได้นะครับ จากนั้นนะครับก็กด auto ตรงนี้นะครับ กดโอเคนะครับผมนี่ก็จะมีขนาดที่เท่ากับผนังเรียบร้อยแล้วนะครับ และในส่วนของอตรงนี้นะครับ ผมต้องการให้เป็น opening นะครับ ก็ไปเลือกที่ door แล้วก็เลือก opening ไปที่ property นะครับผมเราก็มาดูขนาดก่อนนะครับ ว่าเราต้องการใส่ขนาดเท่าไหร่นะครับผมอ่าอันนี้ความกว้างตรงนี้ผมใส่เป็น สองจุดแปด แล้วกันนะครับผมแล้วก็ความสูงอ่าสอง สองเมตรนะครับโอเคจากนั้นก็กดอ่าตรงผนังตรงนี้นะครับนี่แล้วก็กดวางไปได้เลยประตูที่อยู่ตรงนี้นะครับ ผมเลือกใช้เป็นค่า standard ละกันนะครับนี่นะครับก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ Edit Style ก็จะสังเกตเห็นว่าตัวนี้นะครับในมุมมอง Top View หรือมุมมอง สอง ดี เนี่ยนะครับรูปแบบของวัตถุเนี่ยนะครับจะเป็นในรูปแบบของ สอง มิตินะครับอ่าก็จะเป็นเพียงแค่เส้นนะฮะเราก็สามารถอ่าพอเราปรับเปลี่ยนเป็นมุมมอง สาม ดี นะครับจะสังเกตเห็นว่าไอตัววัตถุเนี่ยนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนตามให้เป็นในรูปแบบของ สาม มิติ เดี๋ยวเราลองลองเปลี่ยนไปเป็น Realistic นะครับนี่เราจะสังเกตเห็นว่าก็จะมีในส่วนของ Opening นะครับอันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของประตูนะครับ สีตรงนี้นะครับ เราไม่ได้กำหนดสไตล์ของวัตถุนะครับ ก็ยังเป็นสีตรงนี้อยู่นะครับ ถ้าเทียบกับตัว AutoCAD แล้วนะครับ AutoCAD Architecture เนี่ยนะครับ ก็จะมีการขึ้นรูปในส่วนของวัตถุสามมิติได้รวดเร็วกว่านะครับผม ยังไงก็ลองลองไปใช้กันดูนะครับ